ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่องซาตานทีวีกับการกระโดดเชือก สามสิบ วิจะได้กี่ครั้งนะผมไปกระโดดเชือกนะผมไป ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งเวลาไว้ที่ สี่สิบ วินาทีนะ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณเริ่มตอน ถึงวิที่สามสิบนะ ก็คือ มีเวลาเต็มตัวอยู่ที่สิบวินาทีนะก็เวลาสามสิบเอ็ด สามสิบปุ๊บผมจะเริ่มเลย ครับ อันนี้ผมจะกดเริ่มเลยนะครับ เต็มตัวสิบวินาทีนะครับ เริ่ม โอเคครับ ก็จะได้อยู่ที่ แปดสิบครั้ง ต่อสามสิบวินาทีนะครับผม โอเคฮะ เป็นการ challenge ขำๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดหัวนิ้วโป้งไว้ด้วย หัวนิ้วโป้งนะ กดไลค์แหละกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องซาตานทีวีนะ คลิปหน้าก็จะเป็นการกระโดดเชือก สามพัน สามพันด้วยเชือก เชือกอ่ากระโดดสีดำนะ ก็ไปติดตามในคลิปหน้าด้วย แต่วันนี้ ช่องซาตานทีวีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไป